大家好 สวัสดีค่ะเด็กๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่จรสือไม่ได้เข้าซูมในคาบที่ 1 ของห้องป .2/3 นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้มาดูจรสือในคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของพยัญชนะนะคะ แล้ววันนี้ขอพักเรื่องพยัญชนะก่อนเราจะไปที่สระนะคะ แล้วจากนั้นเราจะเอามาผสมกัน แต่ขอทบทวนเรื่องของพยัญชนะก่อน พยัญชนะในภาษาจีนมีกี่ตัวคะ มีอยู่ทั้งหมด 23 ตัวนะคะ แล้วเด็กๆเรียนไปแล้วอยู่ 11 ตัวค่ะ คือตัวอะไรบ้างคะ มีคำว่า ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ เด็กๆท่องจำไว้นะคะ ทั้งหมดนี้มีการเทียบเสียงภาษาไทยคล้ายๆภาษาอังกฤษเลย ยกเว้นอยู่แค่ 2 ตัวนะคะ ก็คือตัวปัวกับตัวเตอ เพราะว่าปัวในภาษาจีนจะเป็นตัวปอปลาใช่ไหมคะ แต่ตัวบีเบอร์ในภาษาอังกฤษจะเป็นตัวบอใบไม้ ส่วนตัวเตอในภาษาจีนจะเป็นตอเต่า ในภาษาอังกฤษ D dog จะเป็นดอเด็กนั่นเอง จะมีเพียงเท่านี้ที่แตกต่างกับภาษาจีนนะคะ นอกนั้นจะเหมือนภาษาอังกฤษหมดเลย อย่างไรก็ตามจรซือไม่อยากให้เด็กๆเอาทั้งสองภาษานี้ไปปนกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลุ่มที่2เนี่ยเด็กๆจะต้องจำเฉพาะตัวพินอินอย่าเอาไปปนกับภาษาอังกฤษเลย เพราะว่ามันจะต่างกันมาก แต่สำหรับของสระสามารถที่จะปนกันได้ เพราะว่ามันมีลักษณะใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ เอาละค่ะ ไปที่สระของเรานะคะ วันนี้จรซือมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะคะ แต่ก่อนจะทำเราต้องมาทบทวนสระเดี่ยวกับเพื่อนๆก่อนค่ะ ตัวแรกค่ะสระอา对啦，就是สระอาสระอามีเพื่อนอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะคะอ่ะไปที่สระเดี่ยวทั้งหมดก่อนนะคะ ตัวแรก R O E E U U ขณะที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอจาเราซือให้เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะจะหลายตัวอีเปียน R O E E U U R มีเพื่อนกี่ตัวนะคะ R มีเพื่อนอยู่ทั้งหมด 4 ตัว ตัวแรกค่ะ I R กับ E ผสมกันนะคะ R E I ได้เป็นสระ I เอา R กับ O นะคะ R กับ O ผสมกัน R O เอาเอาได้เป็นสระเอา ตัวต่อไปค่ะ R นออัน อัน ตัวสุดท้าย R งออัง อัง เด็กๆจะเห็นว่าภาษาอังกฤษก็เอาออกเสียงอ่านตามนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปสระโอค่ะสระโอมีเพื่อนอยู่2ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ O กับ U O U O O ได้เป็นสระ O ตัวที่2 O กับตัวเหงืององู O งออง อง ตัวต่อไปค่ะ เออ เออมีเพื่อนอยู่4ตัวค่ะ ตัวที่1นะคะ เออ อี เออ อี เอ เอ หลายคนอ่านก่อนที่จระซือจะอ่านนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ ขอให้จำได้ ถ้าเด็กๆจำได้ภาษาอังกฤษเด็กๆก็จะสบายนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ไม่เหมือนชาวบ้านเพราะมีตัว R อยู่ข้างหลัง ให้เด็กๆม้วนลิ้นเข้าไปค่ะ ออกเสียงสระเออแล้วม้วนลิ้น ออกเสียงว่าเออ เออ ตัวต่อไปค่ะ เออกับ n เออนอเอิน ต่อไป เอองอเอิง เอิง เออเอเออเอินเอิง ต่อไปสระอี อีมีเพื่อนอยู่4ตัว ตัวที่1ค่ะ ตัวนี้ e กับ u e u u u ได้เป็นสระ u นะคะ ต่อไปตัวนี้ ปกติแล้วถ้าเด็กๆเห็นเด็กๆจะต้องอ่านว่า e กับ e ใช่ไหมคะ แต่สระ e นี้ถ้าไปอยู่ข้างหน้าแบบนี้อยู่ข้างหน้าแบบนี้ มันเป็นสระเอนะคะ เอยเอเอินเอิงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไปอยู่ข้างหลัง มันจะเป็นเอฉะนั้น e a เอเอได้เป็นสระเอเสียงสั้นนะคะ e a เอเอได้เป็นสระเอ ตัวต่อไปค่ะ e นอ in in ตัวสุดท้าย e งอ อิง อิง e u เอ in อิง สระตัวต่อไปสระอู สระอูมีเพื่อนอยู่2ตัวนะคะ สระอูมีเพื่อน2ตัวตัวแรกค่ะ อูกับอีอูอีอุยอุยได้เป็นสระอุยตัวต่อไปค่ะ เป็นสระอุนนะคะสระอุนอูนออุนเด็กๆจะเห็นว่าทุกสระก็จะมีทั้ง n เห็นไหมตัว n แล้วก็ n จริงตัวเงอยู่ หลายๆสระเลยนะคะ ซึ่ง ไม่ยากเลยนะคะต่อไปค่ะสระอืสระอืมีเพื่อนอยู่2ตัวค่ะ สองตัวนี้ตัวแรก e กับอะไรเอ่ย e กับ e หรือว่า e กับ a คะ ตัวนี้คือ a เพราะว่าสระเอไปอยู่ข้างหลัง e a e e สระนี้เด็กๆจะต้องทำปากจูกันนะ e e ได้เป็นสระ e ตัวต่อไป e นอ in in e e in เห็นไหมคะจระซือ มี ทำปากจูทั้ง3ตัวเลย e e in นะคะเอามาค่ะ วันนี้จระซือมีแบบฝึกหัดให้ทำแต่ ก่อนอื่นขอเล่นเกมก่อน ให้เด็กๆวงกลมไม่ใช่สิเด็กๆไม่ได้ซูมให้เด็กๆชี้ว่าจะซื้อออกเสียงตัวไหนเดี๋ยวมาเริ่มที่สระอาก่อนนะคะ สระอากับเพื่อนของมันจะซื้อชี้ตัวไหนอาจจะซื้อออกเสียงตัวไหนตัวแรกออกเสียงว่า เอา เอา เอาสังเกตมีอานำหน้านะเอา ชี้หรือยังตัวที่ออกคือเสียงนี้นั่นเองใครถูกบ้างเยี่ยมมากเลยตัวต่อไปค่ะสระอัง อัง อัง อางออังอุ๊ยเฉลยไปสระ อังเจอแล้วยังเจอตัวนี้นะคะอย่าลืมนะคะตัว n เท่ากับตัวนอหนูส่วนตัว ng ก็คือตัวเงออกเสียงเหมือนภาษาอังกฤษเลยเท่ากับงองูนะคะฉะนั้นอางออังสระอานำหน้าหมดเลยนะอางออังตัวต่อไปค่ะ เจ้าซื้อออกเสียงว่า ไอ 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 ตัวที่ถูกต้องคือตัวนี้นั่นเองนะคะต่อไป เราไปที่สระโอ ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งค่ะจะซื้อออกเสียงว่าอง อง องตัวที่ถูกต้องคือตัวนี้แน่นอนโอและก็มีงองูโองอองนั่นเองนะคะตัวต่อไปค่ะเราไปที่สระเออสระเออนะคะให้เด็กๆชี้ตัวไหนออกเสียงว่าเออ เออจะซื้อม้วนลิ้นด้วยนะคะเออ เออ ตัวไหนเอ่ยตัวที่ถูกต้องคือตัวนี้ค่ะถูกไหมเอ่ย ตัวต่อไป ไอ เออีเอ เอ เอตัวที่ถูกต้องคือตัวนี้ค่ะถูกหรือเปล่าคิดว่าถูกนะคะต่อไปสระตัวต่อไปค่ะไปที่สระอี ไปที่สระอีนะคะ ตัวไหนออกเสียงว่าอิน อิน อีนออินนั่นไง มีตัวนอหนูด้วยอีนออินตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปตัวไหนออกเสียงว่าอิง อิง ตัวที่ถูกต้องคือตัวนี้ค่ะ เยี่ยมมาก อ่ะต่อไปไปที่สระอูกันค่ะ ตัวไหนออกเสียงว่า อุน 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 ตัวที่ถูกต้องคือตัวนี้นะคะ ต่อไป สระ อื ตัวไหนออกเสียงว่าอือ อือ อืออือเออือเจอแล้วตัวนี้นั่นเองนะคะ ขอให้เด็กๆจำได้นะคะ เพราะว่าแบบฝึกหัดต่อไปจะซื้อมีคะแนนให้ด้วยนะ ไปค่ะ เด็กๆเอาหนังสือ เล่มนี้ขึ้นมา และเด็กๆก็จะเจอ by maple ใช่ไหมคะ ใช่ by maple หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่เนาะจะซื้อออกเสียงตัวไหนให้เด็กๆวงกลมตัวนั้นนะคะ สมมุตินะคะ ข้อที่หนึ่งจะซื้อออกเสียงว่าไอ้ เด็กๆก็วงกลมตัวนี้ได้เลย เพราะว่ามันจะมีตัวเลือกไอ้กับเอ้ยใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลมตัวไอ้แบบนี้ได้เลยอ่ะต่อไปข้อที่สองค่ะ อ่ะข้อนี้จะซื้อให้คะแนนไปละ1คะแนนให้ฟรีไป1คะแนน ข้อต่อไปให้เด็กๆวงกลมตัวที่ออกเสียงว่า โอ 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 ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองออกเสียงว่า ข้อที่สองไปแล้ว ข้อที่สองออกเสียงว่า โอ โอ ข้อที่สามค่ะ ออกเสียงว่าอ้าว อ้าว อ้าว วงกลมในหนังสือหนูเลยนะคะ หน้า 27 ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ ออกเสียงว่า เอีย อีเอเอียเอียชีเอีย เอีย ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ออกเสียงว่า อี อีข้อนี้ง่ายหน่อยเนาะเราจะไม่ได้ทำปากจูนะ อี ต่อไปข้อที่หกออกเสียงว่า เอ๋ย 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 ข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดตั้งใจนะ เพราะว่าสลับมันเหมือนกันมันสลับที่กันเท่านั้นเอง ข้อที่เจ็ดออกเสียงว่าอิวอิว อิว อิว ข้อที่แปดออกเสียงว่า เอีย อีเอเอีย เอีย ถ้าเรียบร้อยแล้วเด็กๆเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของจอเราซื้อได้เลยนะคะ หรือ ถ้าเด็กๆไม่ถนัดนะคะ เด็กๆก็ส่งในอัลบั้มส่งงานจีนในห้องเรียนของหนูได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ มีคะแนนให้ด้วยนะ8คะแนน เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาส่งครูนะคะ